นี่เป็นไงหามาให้แล้วครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน วันนี้ผมบอยสิทธิราชมาอยู่โครงการของพี่เพชรไดมอนด์แลนด์แก สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นี่ดูบรรยากาศก่อนนี่เข้ามาดูนี่นะมีขุดบ่อให้ทุกแปลงเลยนี่จะหมดแล้วนะอยู่ที่ตำบลพระพาชัยอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีขุดบ่อตรงนี้น้ำธรรมชาตินะนี่มีภูเขาด้วยอ่าพระพาชัยอู่ทองสุพรรณ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยนะพื้นที่ของพี่เพชรแกเนี่ยไดมอนด์แลนด์ของแกเนี่ยนะสองร้อยตารางวาเออเขามีรั้วให้สี่ด้านเลยนี่รั้วมีให้หมดเลยไม่ไกลจากตัวอำเภอด้วยนะนอกจากมีรั้วให้แล้วนะไฟฟ้ามีหมดกำลังลากสายเข้ามาหนุนอยู่โครงการนู้นนี่ต่อมาถึงนี่เลยนะไฟฟ้ามีให้หมดประปาก็มีให้อ้าวค่าโอนก็ออกให้ด้วยแล้วทุกผืนนี่คือโฉนดคุดแดงด้วยนะนอกไปจากนั้นนะเขาให้กระท่อมเขาเรียกอะไรกระท่อมหรือศาลาไม่รู้นะให้ทุกแปลงแล้วยังไม่พออีกนะดูเขาปลูกต้นไม้ให้สินี่มีมะพงมีมะพร้าวมีมะม่วงนี่รอบด้านเลยแล้วบางจุดนี่นะเขาปลูกไทรเกาหลีให้รอบด้านเลยนะครับอ่ามีเหลือไม่กี่แปลงอยู่ในชุมชนด้วยไม่ต้องกลัวห่างจากตลาดห่างจากโรงพยาบาลก็ไม่ไกลอ่าลองมาดูก่อนได้นัดชมกับแกได้เลยนะเดี๋ยวให้เบอร์แป๊บหนึ่งใจเย็นๆนะครับนี่แล้วค่าน้ำนี่ก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยนะครับนิดเดียวนะอ่ายูนิตหนึ่งไม่กี่บาทเท่านั้นเนี่ยมีอยู่ แปดเก้าแปลงอ่ะแต่ตอนนี้เหลือไม่เท่าไหร่แล้วให้ดูเพื่อนบ้านอ่า บอกไปแล้วนะอยู่ตำบลพระอาชัยอำเภออู่ทองสุพรรณนี่เอาเบอร์แกไปแล้วโทรหาแกหน่อยนะครับนะน้ำไม่ท่วมนะประวัติน้ำไม่ท่วมไม่ไม่เคยมีเอาง่ายๆนี่จดเบอร์ไปนะแล้วโทรหาแกดูพี่เพชรนะพี่เพชรบอกว่าผมบอยสิทธิราชให้เบอร์ไว้ก็ได้นี่นะเอาเบอร์บนหรือเบอร์ล่างก็ได้เบอร์บนดีกว่าอันนี้นี่นี่นี่อ่านเลยนะศูนย์เก้าศูนย์ สองสามห้าสามสามห้าหกเอออีกอันนึงนะอีกครั้งหนึ่งนะศูนย์เก้าศูนย์สองสามห้าสามสามห้าหกอ่าลองมาดูว่าเป็นยังไงบ้างโฉนดคุดแดงแล้วก็ถนนนี่นะสาธารณะกว้างๆอย่างนี้เลยนะแปลงละสองร้อยตารางวาแปลงละ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน อ่าจะมัดจำเท่าไหร่จะจองเท่าไหร่ลองโทรหาแกดูนะของแถมเพียบนี่มองไปทางไหนก็มีแต่ชุมชนทั้งนั้นแหละนะครับเส้นมาไม่ยากอ่ะอยู่เขาเรียกว่า ใกล้ๆวัดพระอ่าใกล้ๆวัด พระพาชัยก็ได้อ่ะเห็นไหมลวดหนามนี่แกให้หกเจ็ดชั้นเลยนะโอ้โหให้อย่างนี้เลยอย่างที่เห็นเลยนะครับนี่เห็นยังไงให้อย่างนั้นนะลองดูแล้วกันนะผมว่าคุ้มค่ากับคนซื้อในยุคนี้นะแล้วแกไม่โกงหรอกนะครับผมขาขายให้แกเนี่ยไม่รู้กี่แปลงแล้วนะครับรีวิวให้แกไม่รู้จักเท่าไหร่แล้วนี่เพื่อนบ้านเขาอยู่กันอย่างมีความสุขตรงนู้นก็หลังคาตรงนู้นก็หลังคาตรงนี้ก็หลังคาตรงนู้นก็มีบ้านคนมีรถด้วยนี่เอาเบอร์เดียวกันเลยนี่นะโครงการโคกหนองนาพาสุขสองร้อยตารางวา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ของพี่เพชรเนี่ยนะเป็นโทรก็ได้ไลน์ก็ได้ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า สาม สาม ห้า หกบอกว่าได้เบอร์มาจากผมบอยเศรษฐีกราชก็ได้นะครับราคาแกโดยตรงเลยนะเผื่อแกมีของแถมให้เดินดูสักหน่อยที่เผื่ออ่าอะไรอ่ะให้เห็นมุมแมวแปลกๆนะไม่ใช่มุมแมวมุมมองแปลกๆเขาเรียกอะไรยางนาป่ะแหมอย่างนี้เลยนะครับนี่ดูภูเขาห่างจากกรุงเทพร้อยกว่ากิโลนู่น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 เข้าไปถึงนู่นเลยนะครับอ่ะโอเควันนี้ลองดูแล้วกันนะหาที่คุ้มๆหาที่ถูกๆหาที่สวยๆมาให้อีกแล้วตามสไตล์ของผมบอยเศรษฐีราชคุ้มค่าอีกหนึ่งแปลงฝากไว้ด้วยไม่มีโกงราคาเจ้าของตรงๆไปแล้ว